ไปกันที่รัฐสภานะคะ อย่างที่บอกค่ะวันนี้มีการประชุมสปชนะคะ ซึ่งก็เป็นวันแรกที่ทางสปชนี้มีการประชุมเพื่อประกอบการพิจารณาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการปฏิรูปทั้ง สิบแปด คณะนะคะไปติดตามบรรยากาศกับคุณบุษยาอุ้ยเจริญกันเลยค่ะ
ค่ะคุณลลิตาและคุณธีรวัฒน์คะคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนั้นเป็นชุดแรกค่ะที่นำเสนอความเห็นในเรื่องนี้นะคะโดยเสนอให้มีองค์กรอิสระดูแลคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มองค่ะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยควรเสนอมาได้เลยไม่ต้องรอให้มีรัฐธรรมนูญใหม่ค่ะ ในวาระแรกของการประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อพิจารณาข้อเสนอของคณะกรรมาธิการวิสามัญประจำสภาปฏิรูปแห่งชาติ สิบแปด คณะต่อแนวทางยกร่างรัฐธรรมนูญในช่วงแรกคณะกรรมาธิการติดตามและให้ข้อเสนอแนะการยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมสรุปการประมวลผลและจัดทำหมวดหมู่ประเด็นปฏิรูปด้านต่างๆรวม สองร้อยสี่สิบหก ประเด็นด้วยกันจากนั้นนางสาวอารีอ่องสมหวังประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคได้นำเสนอเป็นคณะแรกว่าต้องมีองค์กรอิสระคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อทำงานร่วมกับรัฐในการกำหนดกติการ่วมกันเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคมีส่วนร่วมในการเสนอกฎหมายที่เกี่ยวข้องพร้อมตั้งศาลคดีผู้บริโภคในศาลยุติธรรมและให้คณะรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งครั้งแรกจัดทำกฎหมายให้มีองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งนายบวรศักดิ์ อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็เสนอว่าให้กรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคสามารถนำเสนอประเด็นนี้เพื่อออกเป็นกฎหมายให้ทันทีโดยไม่ต้องรอรัฐบาลใหม่เข้ามาดำเนินการ
ท่านประธานคณะกรรมาธิการ
ประเด็นสุดท้ายเรียนคิดว่าเรา ปฏิรูปโครงสร้างการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเพื่อที่จะต้องลดการทำในสิ่งที่ไม่มีความจำเป็น และลดการทำในสิ่งที่เป็น ปลายเหตุนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟ้องคดี การตรวจสอบเพื่อที่จะลดค่าโง่ต่างๆมากมายในสังคมของเรา
คณะกรรมาธิการ เสนอในวาระเริ่มแรกให้คณะรัฐมนตรี เป็นคนจัดทำกฎหมาย คณะรัฐมนตรีหลังจากการเลือกตั้งนะครับ เป็นคนจัดทำกฎหมายเรื่องคุ้มครองผู้บริโภคนี้ ก็ผมเห็นว่า อย่าไปรอให้คณะรัฐมนตรีจัดทำนะครับ คณะกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคมีเวลาอีกหนึ่งปี ควรจะจัดทำเสียเอง แล้วรีบเสนอคณะรัฐมนตรีและสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
คะแนนเฉลี่ยเนี่ย
ขณะที่สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติได้อภิปรายเห็นด้วยที่รัฐบาลจะต้องหามาตรการและกฎหมายในการคุ้มครองผู้บริโภคเพราะที่ผ่านมายังไม่ประสบผลสำเร็จเนื่องจากผู้บริโภคยังถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่ สำหรับกรอบการประชุมในเบื้องต้นจะใช้เวลา สาม วัน รวม ยี่สิบเก้า ชั่วโมง โดยประธานคณะกรรมาธิการแต่ละคณะจะเสนอความเห็นและชี้แจงไม่เกิน สามสิบ นาที จากนั้นจะให้สมาชิกอภิปราย ซึ่งล่าสุดมีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติแสดงความจำนงที่จะอภิปราย หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน วันนี้มีสมาชิกที่จะอภิปรายข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ เจ็ด คณะ รวม สี่สิบแปด คน ซึ่งสมาชิกสนใจอภิปรายข้อเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปการศึกษา และการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มากที่สุดถึง สิบเก้า คน ค่ะและขณะนี้นะคะเป็นการนำเสนอของคณะกรรมาธิการปฏิรูปกีฬาค่ะคุณลลิตาและคุณธีรวัฒน์ค่ะ